สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืน ค่ำคืนนี้ก็พาเพื่อนๆมา หาอยู่หากินนะ เหมือนเดิม อันนี้เราก็มา บริเวณ ทุ่งนาฮะ มาดูซิว่า เราจะได้อะไรกินไหม นะครับ เมื่อกี้มีเมื่อช่วงค่ำมี ฝนตกลงมา เมื่อช่วงเย็นนะฮะ นิดหนึ่ง ก็คาดว่าเดี๋ยว วันนี้ก็น่าจะมี กบนะฮะ วันนี้เรา จะมาดูซิว่า ที่เราดักกบไว้มันจะ ได้หรือเปล่า วันนี้ก็ไม่มีฮะ ที่สองผ่านไป อันนี้ก็จะมีพวก เขียดตัวเล็กๆ เห็นไหม อันนี้เขียดขายาว มันเขียดทรายนะฮะ อ่ะ ไม่เข้านะฮะ ยังไม่มีนะฮะ ปีนี้แทบจะไม่มีกบเลยนะครับ ปีนี้ ไม่มีนะครับ ทำไมอันนี้มันเปิดเปิด ต้องดันเข้าไป เพื่อที่มันจะเข้าได้ง่ายๆ ไม่มีฮะ นะ ยังไม่มี อันนี้ก็ยังไม่มี จะได้สักตัวหรือเปล่า นี่เราก็มีสมุนมาด้วยนะ อันนี้ก็ไม่มี นะ ข้างในมี เขียดตัวหนึ่ง นะ มันมีเขียดตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาซิไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราเอา ไปไหนแล้ว แล้วก็มาใส่ถุงไว้ เขียดตัวหนึ่ง ก็ถ้ามันตัวเล็กๆอ่ะมันจะออกได้นะครับ เนี่ย มันจะออกได้เพราะว่า มันจะมีรูอยู่ตาม ตามไอ้เนี่ยฮะที่เรากางไว้เนี่ยตะข่ายเนี่ยนะ นะครับ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ อ่ะอันนี้ก็มีเขียดอีกตัวหนึ่ง ไอ้เขียดขายาวออกไปก่อนนะ เขียดขายาวไม่เอานะฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไปไหน หาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านฮะ โอเค สองตัว นี่ก็ไม่มีนะนี่ก็ไม่มี นี่ก็เงียบครับ นี่ก็เงียบ จริงๆฝนตกอย่างนี้ถ้าหากว่า มันมีนะมันก็จะจะลงมา แสดงว่าอันนี้ไม่มีอันนี้ก็มี อะไรเขียดอีกตัวหนึ่ง เนาะมีเขียดอีกตัวหนึ่งโอเค อ้าว ออกไปแล้วตัวมันเล็กนะ ตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมมันมีรูอยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยรู ก็ไม่เล็กนะเนี่ยรูนี่ไม่เล็กนะใหญ่เท่าใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ คือ คือจุดประสงค์หลักเราก็คือว่า เราอยากได้กบ นะครับพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะหาทางออก โดดไปโดดมาเดี๋ยวมันก็จะมี ไม่มีไหมอ่ะมีแต่ เขียดตัวเล็กๆนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวหาทางออกมันก็ ออกไปเอง เดี๋ยวอีกสองอันสุดท้าย ดูสิจะมีไหม แต่ ตัวเล็กเหมือนกันนะ อ่าเราได้ มีกบตัวหนึ่งฮะ เอาละเอาละ เอาแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ด้วย นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยว อืม อืม อือไหวจริง ตัวเมีย นี่ กบตัวเมีย นะ ใส่ถุง โอเค นะมาได้ตัวสุดท้ายฮะมาได้ที่ อันสุดท้ายพอดีเลย นะ สรุปแล้วก็ได้เขียดอยู่ สองตัวนะแล้วก็ กบตัวหนึ่ง